พลอยแกะกล่องเก่งเย้ บิวตัวเองและบิวทีมงาน <laughs> วันนี้นะคะธีมของเราในการแกะกล่องนะคะ ก็จะเป็นแบบแกงชุดว่ายน้ำตึงๆนะวายน่ารักสีดีมากอ่ะอันเนี้ยตอนที่เพื่อนส่งมาโทรกลับไปด่าเลยมึงคิดว่านมอ่ะปิดไหมมันต้องยังไงวะเนี่ยคือบางคนอ่ะนมชิดแต่ชิดไหล่ไงชิดรักแร้ไง
อืม เออรักแร้
เริ่มที่
เขาบอกว่าคนไม่ค่อยรู้นะว่าไปทะเลอะไปหน้าหนาวแล้วน้ำใสกว่าไปหน้าร้อน
กูก็ไม่รู้ค่ะ
เออ
กูก็ไม่รู้ค่ะ
เขาเลยแบบเริ่มเปลี่ยนมาเที่ยวทะเลหน้าหนาวคนน้อยน้ำใสเพราะคนไปขุกกันอยู่บนดอย
อ้าวเหรอ อันนี้ก็จริงว่ะไม่เคยรู้อันนี้เป็นอินโฟที่ดี
เออ ใช่
ลองเปิดดูแล้วกันค่ะอันนี้อันแรกเลยผู้มีปัญหากับการเรียกชื่อของแบบแบรนด์ต่างๆ NYNE คืออะไรอ่านว่ายังไง
นีนปะนีนสวิมเมอร์อี
นี่ นีน นีน
นีน swimwear ใช่ปะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอันนี้มาจาก <gasps> เชียงใหม่เลยเด้อ อุ้ย โอ้ยเป็นแขนเฮ้ยเธอมันน่ารักมากโอ้ยเป็นแขนหนอฉันไม่เคยมีชุดว่ายน้ำแบบนี้เอ้ยน่ารักอะแล้วมีตรงนี้หรอก็คือสามารถใส่อย่างนี้แล้วก็ใส่แบบพันอย่างนี้หรอ อาเกนะอาเกนะเป็นเอวสูงคนที่ทำต้องสูงกว่าฉันเพราะว่าพอฉันใส่ปุ๊บมันเหมือนติดกันแน่ๆเลยเห็นสภาพแล้วเนื้ออาจจะเห็นแค่นี้นิดเดียวแค่นี้
อ่า
เนื้อแค่นี้
เออ
นอกนั้นก็คือปิดไปหมดเลยอันนี้น่ารักมากเลยค่ะลองไปหากันดูนะคะอันนี้มาจากเชียงใหม่ด้วยอันนี้ตามนี้เปิดมาอันนี้อะไรนี้ Army of Intern Company Limited โอ้ยมีถุงแบบถุงเอาไว้ใส่ชุดว่ายน้ำแน่เลยอ่ะวายน่ารักสีดีมากอะ แอบโปนิดๆ เฮ้ยน่ารักอ่ะนี่เฮ้ย detail มากสวยว่ะอ๋อชิมีอันนี้เอาออกได้ด้วยนะสามารถแบบเปลี่ยนสายเหรอเปลี่ยนสายไปไหนล่ะทำมาเพื่ออะไรวะ <laughs> อ๋ออาจจะตอนใส่หัวหรือเปล่า
อ๋อเออ
อาจจะลำบากตอนใส่หัวหรือเปล่าก็จะต้องแบบเอาออกได้เฮ้ยเธอสีมันดีมากท่อนล่างท่อนบนนี่ท่อนล่างเป็นอย่างนี้
เออ
แล้วท่อนล่างมีแบบ
แบบนิดนิด
แหวดนิดๆแต่อันนี้อาจจะเหมาะกับคนที่แบบว่าไม่ได้มีเนื้อตรงสะโพกซะส่วนใหญ่เพราะว่าเนื้อปิ้นนิดนึงอ่ะอันนี้ดีค่ะอันนี้ค่ะมาต่อค่ะ Sea Salt and Vinegar โอเคค่ะเหมือนอาหารเลยว้ายอันนี้เป็นแบบมีงานซิปอันนี้ดูสปอร์ตฉันชอบอันนี้ว่ะ
มินิมอลมินิมอล
ชอบอ่ะเหมือนเป็นสาวเล่นวอลเลย์บอลชุดนี้ไปวอลเลย์บอลค่ะที่ชายหาดฉันว่าอันนี้เหมาะกับแบบงานสปอร์ตสปอร์ตนิดๆอันนี้ก็ใส่ไปข้างนอกได้หรือเปล่าใส่กับกางเกงวอร์มได้หรือเปล่าออกกำลังกายอะไรเงี้ยเนาะไป
อืม
match เอาอุ้ยฉันชอบท่อนหน้าอกตรงนี้จังเลยอ่ะมันจะแบบมันโค้งแบบโค้งดีอ่ะบางอันมันจะเป็นสามเหลี่ยมแล้วมันจะแบบพอซักแล้วก็คือเป็นรอยอ่ะต่อไปค่ะอันนี้จากไหนนี่ When We Summer ค่ะ เบลมาก งานลูกไม้เธอคิดว่ามันได้เหรอฉันได้เหรอเฮ้ยไม่ใช่งานลูกไม้อ๋อใช่งานลูกไม้แต่ถุงอะดีมากเลยอะ
อ๋อเป็นสีของถุงเป็นลายถุง
เป็นลายถุงดอกไม้ถุงซื้อที่ไหนคะมาเขียนให้บอกหน่อยได้ไหมคะอยากได้มากชอบถุงอะไรแบบนี้มากอันนี้เป็นทะเลจริงป่ะคะเนี่ย
เออ
แม่อาถามหน่อย
แต่อันนี้ใส่กับยีนเอวสูงอย่างนี้ได้เลยนะ
ใช่ป่ะอ๋อได้อยู่นะงานไปทะเลก็คือเหมือนไม่ได้ลงทะเลแหละอันนี้เป็นชุด
เออ ว่ายน้ำนี่ลุงลังอยู่
เรื่องนี้ไงแล้วรู้สึกว่าอันนี้ชุดน่าจะแบบว่างานถ่ายรูปอย่างเดียวลงทะเลน่าจะแบบล่วง <laughs> ไม่น่าได้อ๋อแล้วข้างในเขาเป็นแบบซับในสีเนื้อด้วยมันก็ดูเป็นแบบเหมือน see-through นิดๆแต่ไม่ได้ see-through อ่ะเลิศ When we see อะไรนะคะ
เป็น Miss Summer
อ่ะผิดหมดเลย When we summer ค่ะอันนี้ Club Happy Swimwear ว้ายสีเงินเหรอ ฉันชอบ
คือแบรนด์นี้เขาจะเน้นสีทองกับสีเงิน แต่ว่าสีทองมันหมด
ถูกแล้วล่ะที่เอาตัวเงินมาให้เพราะว่าถ้าเอาตัวทองมาก็คือมันแปลได้หลายอย่าง อุ๊ยแซ่บจังเลยอ่ะฉันชอบ
อุ๊ยแต่อันนี้ดี
เฮ้ยแต่ว่าฉันว่านมมันจะทะลักออกมาไหมวะฉันว่าตรงนี้มันน่าจะมันปิดกูเหรอวะ
เราดูชุดเขาในรูปมันเป็นยังไงให้คนดูดูหน่อย
อ่านี่ไง
แล้วรูปเป็นอย่างนี้ไงแต่เราอะไงอะปิด
ยังไงทรงผู้หญิงคือมันต้องรวบมาข้างหน้าถูกไหมหรือว่า
คุณพาร์ทคือ
ทรงแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีก
ใช่คือบางคนอ่ะนมชิดแต่ชิดไหล่ไงชิดรักแร้ไงเขาจะมานมชิดแต่มันไม่ชิดกลางมันชิดด้านข้างอย่างงี้ไงอันนี้ต้องเป็นคนที่นมชิดหรือนมเล็กดีกว่าเพราะว่าถ้านมชิดด้านข้างมันอาจจะไม่ได้อะเด
รักแร้ ไหลออกมา
มันจะไหลออกมาหรือไม่ก็ <laughs> น้องไหลหรือว่าต้องซื้อไอ้ยกทรงที่เป็นแปะๆแล้วเป็นแบบว่าให้มันบีบเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่ต้องลงน้ำเพราะลงน้ำก็คือจะไหลออก
น้องไหล
<laughs> ชอบมากเลยฉันอยากลองเลยอะแต่เดี๋ยวค่อยแล้วกันอันนี้คือจาก Bikini Swimwear แค่นั้นเลยบิกกี้บิกกี้หรือไบกี้อ่ะพวกเรามีปัญหากับการออกเสียงวิเฮ้ย เขาปริ้นเองเหรออ๋อเลิศนะเอ้ยเชอฉันชอบอันนี้นะน่ารักเอ้ยชอบทุกอันเลยนี่หว่านี่ เฮ้ยสวยนะว่าไปเหมือนแบบคนที่แบบอยากใส่บิกินี่แต่ว่าไม่ได้ใส่บิกินี่ใส่เป็นวันพีซไงอันนี้นมไม่หลุดด้วยเอวสูงด้วยโอเคเลิศอ่ะมาของเพื่อนบ้างดีกว่าอันนี้แกะไปแล้วอันเนี้ยตอนที่เพื่อนส่งมาโทรกลับไปด่าเลยมึงคิดว่านมอ่ะปิดไหมบอกเพื่อนมันต้องยังไงวะเนี่ย มึงเอานมมึงมาวัดเป็นแบบนั้นต้นไม่ได้นะอย่างเงี้ยนี่ก็จะประมาณนี้แล้วชีก็จะมีเป็นแบบท่อนล่างเป็นอย่างนี้ด้วยมี
ครับผม
ที่คาดผมด้วยแล้วก็เข้าเซตนีออนอันนี้จาก 15 meters นะคะแล้วก็อันนี้จาก Stand Tall ของน้องสกุลอยากให้เขาไปดูน้องสกุลโอ้โหมันแบบน้องเขาโปมากจริงอะสวยมากอันนี้เป็นแบบว่า
อุ๊ย
tie-dye แต่ว่าก็แหกตรงกลางขนาดนี้จากในรูปอะเราคิดว่ามันไม่ได้ขึ้นมาสูงมากอ๋อคือหนูเน่จ้ะถึงนี่เลยจ้ะก็คือก่อนที่จะไปทะเลก็ขอให้ไปแวกกันก่อน <laughs> ไม่แว็กก็เลเซอร์กันไปเลยจะได้แบบจบอันนี้ของอะไรอะเมลอตใช่ไหมเฮ้ยเขาฮิตสีอะไรแบบนี้กันใช่ไหมเนี่ยดูอย่างนี้ดูเหมือนแค่2สีใช่ปะมี3สีคุณอ่ะสวยนะ
เออ
งานผู้ดีอันเนี้ยก็คือสมมติว่าถ้าเราต้องไปทะเลกับแฟนแต่ว่าแฟนเอาพ่อแม่ไปด้วยอันเนี้ยพอได้กำลังพอดีพอดีไม่น่าเกลียดกำลังแบบไปทะเลแล้วยังติดเรียบร้อยนิดนึงแล้วแต่เล่นสีดูไฮโซขึ้นมานิดนึงอะแต่ว่าพอไปกับเพื่อนก็คือขอให้มาอันนี้เลย
อืม งงชีวิตมาก
งงชีวิตหรือไปกับแบบว่าเพื่อนสาวที่ต้องการแสดงนิดนึงก็ขอให้มาอันนี้
เออ
ไปเลย
แล้วลูกไม้นี้เจอแม่แฟนได้ไหม
ลูกไม้นี้ตอนอยู่กับเพื่อนเราเปิดไหล่อย่างนี้แต่ตอนอยู่กับแม่แฟนก็เอาขึ้นอย่างนี้เอา <laughs> แต่ถ้าสมมติว่าเราต้องออกกีฬาต้องแบบโชว์ skill ในการเล่นสปอร์ตก็ขอให้มาแบบนี้ดูมันแบบติดสปอร์ตนิดนึงอะนะคะอันนี้ดูผู้ดีมากเลยอะ V Active เนี่ยฉันมีอีกชุดหนึ่งที่ฉันน่ะไม่ได้ใส่ไปทะเลนะแต่ฉันใส่ไป Wonderfoot นี่
นี่ชุดลงน้ำเหรอ
ใช่เป็นแบบผ้าลงน้ำเลย
อ่า
งานสปอร์ตนิดนึงนี่ผู้ดีอีกแล้ว
อืม
นี่ไงฉันก็เลยแบบอ่ะโอเคแต่ฉันใส่ไปเที่ยวอันนี้มาดูดิว่าเขาจะยังไงติดสีขาวคุณเอ้ยอันนี้ดีนะมาพร้อมกางเกงเฮ้ยอันนี้ดีอ่ะดูดิตึงแล้วก็มาพร้อมกางเกงใส่กางเกงได้ อันนี้ไปกับแม่ผัวได้นะ
เออ
อะไรอย่างนี้เราก็จะแบบใส่อย่างนี้
เดี๋ยวลงไปทานอาหารเช้า
เราไปทำ
แล้วพอกิน ต่อลงน้ำ
ไปเลย
เออ
ฉันชอบอ่ะจริงๆอะของ V Active แบบดีตรงที่แบบพวกแก๊งซิปเขาจะล็อกไว้เลยมันจะไม่มีการหล่นออกมาอยู่แล้วเงี้ยชอบใส่ด้านได้ป่าวะไม่ได้อันนี้ล่ะได้ไหมไม่ได้อุ้ยชีมีเป็นแบบซับด้วยสมมุติว่าถ้าเกิดเราใส่อันนี้ใช่ป่ะลงน้ำไปเลยก็ได้กับอะไรอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
อ่าได้
อ่ะนะอะไรอย่างเงี้ย
ได้
นะกำลังแบบดูเช็คเอาว่าถ้าสมมติว่าเราเล่นวอลเลย์บอลแล้วเราตกลงมาแล้วทรายมันเข้าไหม ไม่เข้าเพราะมีกางเกงในอยู่ คิดมาแล้วมีกางเกงในอยู่ข้างในโอเคถือว่าได้ประมาณนี้ค่ะจริงๆแล้วมันมีร้านชุดว่ายน้ำอีกเยอะมากมายเลยนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นสิ่งที่เราเลือกกันมาให้ดูนะคะว่ามันมีชุดว่ายน้ำหลายๆแบบที่เราสามารถใส่ไปทะเลได้ในทะเลหน้าหนาวด้วยนะ
อืม
เพราะว่าทะเลหน้าหนาวตอนนี้มันจะใสมากโอเคค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ PaloyCanDo ด้วยนะคะถ้าเกิดใครอยากจะให้พลอยเปิดกล่องอะไรแบบไหนนะคะก็ลอง request กันเข้ามาแล้วกันนะคะเดี๋ยวจะลองไปหากันมาดูค่ะบ๊ายบาย